ก็จากคลิปที่แล้วนะครับเป็นบันทึก 30 วันที่เราเข้าโปรเจกต์ Lean ลดน้ำหนักนะครับแต่ว่าเรามีเรื่องจะสารภาพจริงๆนะคือวันแรกที่เราเข้าไปที่ฟิตเนสอะเราคุยกับเทรนเนอร์ว่าเราอยากมีเปอร์เซ็นต์ fat ประมาณ 9% นะแต่ว่าพอทำไปทำมาเราก็เหมือนตระหนักได้ว่าแบบเราไม่ไหวจริงๆอะเราก็เลยแบบ เอาแค่ต่ำ 15% อะก็โอเคแล้วนะคือช่วงแรกอะเทรนเนอร์ก็บอกว่าพี่ถ้าพี่จะเอาประมาณนั้นอะพี่จะต้องมาออกแบบ 1 ชั่วโมงครึ่งนะแล้วก็ cardio เยอะนะแต่เรารู้สึกว่าแบบแค่ เข้าฟิตเนส1ชั่วโมงแล้วก็ cardio ต่อก็เหนื่อยจะแย่แล้วนะครับเราก็เลยแบบมีการลดเป้าลงมานิดนึงนะอันนี้สารภาพโดยตรงแล้วแบบวันแรกที่ไปฟิตเนสจำได้เลยว่าเปรี้ยวมากแบบอยากเปอร์เซ็นต์ fat ต่ำกว่า9นะนี่มาสารภาพให้ฟังนะว่าสุดท้ายแล้วเราก็แบบลดเป้าตัวเองให้เหลือต่ำ15นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันต่อว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับหลังจาก30วันนะครับก็คือโปรเจกต์นี้เราจะเข้าทั้งหมด90วันเองผ่านไปแล้ว30วันนะครับแล้วก็เทรนเนอร์เนี่ยเราซื้อคอร์สไว้36ครั้งนั่นเองก็คือ36ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเอาราคาขึ้นให้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะวันที่เพื่อนๆเห็นคลิปนี้ราคามันจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่านะครับแต่ว่าณวันที่เราซื้อคอร์สเนี่ยก็จะประมาณนี้แหละนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
ก็คลิปนี้นะครับก็จะพูดหลังจาก 30 วันแรกจนถึงวันที่ 90 เลยนะครับ ก็คือเดือนที่ 2 และเดือนที่ 3 นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดเป็นช่วงๆให้ฟังก่อนละกันนะครับ ช่วงที่2เนี่ยเรื่องการ weight ก็ยัง weight ปกตินะครับ การ cardio ก็ยังปกติ แต่อาหารเนี่ยผมมีการปรับเล็กน้อยจากเดิมที่ช่วงธันวาเนี่ยมีการออกไปกินข้าวกับเพื่อนเยอะ มีการกินบุฟเฟ่ค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่ากินบุฟเฟ่ผมก็ไม่ได้กินแบบไม่มีการคุมเลยนะ ผมก็มีการคุมอาหารอยู่นะ โดยการเอาตาชั่งไปชั่งน้ำหนักนู่นนั่นนี่นะครับ แต่ว่าพอเดือนที่2เนี่ยผมจะกินเป็นแบบ à la carte มากขึ้นก็คือไม่ได้กินเป็นบุฟเฟ่นะ แต่ว่ายังมีการชั่งอยู่ แล้วก็ยังเป็นการกินอาหารนอกบ้าน หลายๆร้านที่กินอย่างเช่น MK Chester Grill บูทงกี่ไอ้ข้าวมันไก่บูทงกี่นะครับ ก็ไอ้พวกนี้ก็คือจะกินแบบประจำๆเพราะว่าน้ำหนักกับมันคงที่บางครั้งเนี่ยผมไม่ต้องใช้ตาชั่งผมก็จะพอเดาได้ อย่างเช่น ข้าวมันไก่บูทงกี่เอาหนังออกไซส์ S น้ำหนักจะอยู่ประมาณ 250-270 กรัมนะของน้ำหนักไก่นะไม่ใช่น้ำหนักโปรตีนนะเพราะผมต้องกินน้ำหนัก เนื้อสัตว์เนี่ยอยู่ประมาณ 690 ต่อวันนั่นเองนะฮะก็คูณไป อย่างเช่นไก่เผ็ดเชสเตอร์กิลนะที่มาพร้อมข้าวนะครับข้าวไอ้ที่มาเนี่ยมันจะประมาณ150ก็พอดีตอน1มื้อผมเลยนะฮะไก่ชิ้นหนึ่งเอาหนังออกเนี่ยมันจะประมาณ100กรัมประมาณนี้นะผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับร้านพวกนี้นะแต่ว่ามันเป็นร้านที่ผมกินประจำเพราะว่าบางครั้งอะผมขี้เกียจชั่งตาชั่งผมก็ ไอ้ร้านที่กินประจำก็คือชั่งทีเดียวแล้วครั้งต่อไปก็อนุมานว่ามันน้ำหนักประมาณนี้แหละเหมือนข้าวมันไก่ร้านป้าที่กินประจำคือสั่งพิเศษจานแยกมา1จานนะครับแบบเอาหนังออกแล้วก็สั่งข้าวถ้วยหนึ่งก็ไก่เนี่ยก็จะประมาณ200กรัมเพราะว่าป้าเนี่ยเขาก็จะ เนี่ยประมาณนี้แหละเราก็โอเคอนุมานว่าเนี่ย200กรัมคือชั่งครั้งแรกครั้งเดียวหลังจากนั้นก็ไม่ได้ชั่งนะครับแต่ว่าจริงๆก็คือพกตาชั่งไปตลอดแต่บางทีก็ขี้เกียจหยิบขึ้นมานั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ก็คือช่วงเดือนที่2ก็คือยังกินข้าวนอกบ้านอยู่นะฮะแต่ว่า ไม่เป็นบุฟเฟ่ต์แล้วก็มีการคุมปริมาณอย่างเคร่งครัดนะฮะแล้วก็การ cardio ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่ประมาณ450นาทีต่ออาทิตย์นั่นเองนะครับ
ก็ตอนนี้นะครับเข้าโปรเจกต์ Lean ได้มาประมาณ 30 วันแล้วนะครับ ซึ่งที่บ้านเนี่ยผมมีอุปกรณ์ออกกำลังกายอยู่แล้วนะครับ ก่อนที่จะเข้าโปรเจกต์นะ แต่ว่าก็เล่นนะแต่ว่ามันก็ไม่ผอมไม่ค่อยมีกล้ามแบบชัดเจนเลยขนาดนั้นนะครับ ก็ไปเข้า train ก็คือปกติก็คือจะ train อยู่ 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะครับ เพราะว่าซื้อมาทั้งหมด 36 session session หนึ่งก็คือ 1 ชั่วโมง พูดง่ายๆคือ 36 ชั่วโมง คือระยะเวลาที่ plan ไว้ที่จะเข้าโปรแกรมก็คือ 90 วันนะครับ ผมไป ที่ฟิตเนสเนี่ยอยู่ 36 ชั่วโมงที่ train กับเทรนเนอร์นะครับ แต่ว่าอาจจะใช้เวลาในฟิตเนสมากกว่านั้นครับ เพราะว่าก็มีการแบบ cardio นู่นนั่นนี่ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วง 30 วันแรกก็มีการบ้านคือต้องวิดพื้น 100 ครั้ง แบ่งเป็นเซตเซตละ 25 เซต แล้วก็มีการเล่นท้องก็คือจะแบ่งเป็นเซตเหมือนกัน เล่นท้องเนี่ยก็เล่น100 ครั้ง แบ่งเป็นเซตเซต25 4 เซตประมาณนี้ครับ ซึ่งการแบ่งเซตก็แล้วแต่ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราเล่นจนมันใกล้หมดได้ก็ยิ่งดีนะ แต่ว่า คืออย่างเล่นวิดพื้นเนี่ย เมื่อก่อนอะเซตแรกๆคือ 25 เซตหลังๆไม่ไหว ไม่ได้ถึง 25 ก็เลยรู้สึกว่าอ่ะแบ่งซอยให้มันเท่าๆกันละกันก็คือเหลือ 20 เป็น 5 เซตให้ครบ100นั่นเองนะครับ พอเข้าเดือนที่ 2 เนี่ย ก็มีโปรแกรมที่เขาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือเทรนเนอร์บอกว่าให้เล่นไหล่ เพิ่มที่บ้านนะครับ ซึ่งเราก็ไปซื้อดัมเบล ซึ่ง เราก็ มีแบบดัมเบลแบบอันนี้เท่าไหร่วะ อันนี้ 4 โล แล้วก็อันนี้ 8 โลนะครับ แล้วก็มี kettlebell อันจ้อยแค่เนี้ย อันเนี้ย 2 โลนะครับ ไอ้ ดัมเบลน่าจะสั่งจากพวกช้อปปิ้งออนไลน์นะจำไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่ แล้วก็ไอ้ kettlebell นี้สั่ง Decathlon นั่นเองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ก็คือมีเล่นไหล่เพิ่มนะครับ เล่นไหล่ก็คือจะมีประมาณ 2-3 ท่า เดี๋ยวเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วก็มีอีกท่าหนึ่งที่เล่นเพิ่มเติมเองนะครับ แต่ว่าคุยกับเทรนเนอร์แล้วนะ ก็คือเล่นได้ก็คือท่า pull up นะครับก็คือโหนบาร์นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่มีไอ้เครื่องพวกนี้ก็คือสามารถไปซื้อบาร์มาโหนก็ได้หรือว่าซื้อไอ้ที่ติดกับประตูก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าติดแล้วก็ตอนโหนก็ระวังนะครับเพราะว่าผมเคยทำมาแล้วเมื่อในอดีตนะครับว่าเอาไปติดกับประตูแล้วแบบไขไม่แน่นปุ๊บโหนปุ๊บร่วงครับเข่าแบบเข่ากระแทกช้ำเลยอันนั้นก็ต้องระวังนะครับก็แปลว่าอยู่ที่บ้านเนี่ยผมก็จะมีเล่นไหล่เพิ่มนะครับแล้วก็มีเล่นหลังเพิ่มนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ได้เล่น100 ครั้งเหมือนที่เล่นวิดพื้นกับเล่นท้องที่เทรนเนอร์สั่งนะแต่ว่าเล่นไหล่กับเล่นหลังเนี่ยจะเล่นประมาณ4เซตนะครับคือแต่ละเซตก็พยายามเล่นให้มันหมดก็คือ เมื่อก่อนอ่ะเขาจะบอกว่าหาน้ำหนักที่เราเล่นได้ 8-12 ครั้งสมมุติถ้าเล่นได้ไม่ถึง8เนี่ยแสดงว่าน้ำหนักที่ใช้มันหนักเกินไปใช่ป่ะครับแต่ว่าถ้าเล่นได้มากกว่านั้นน่ะก็คือแบบมันอาจจะเบาเกินไปสำหรับเราแต่ว่าด้วยอุปกรณ์อ่ะเราไม่ได้มีแบบเยอะมากเหมือนฟิตเนสนะครับเราก็มีจำนวนหนึ่งผมก็ซื้อมาสุ่มๆแบบว่ายกขึ้นก็ซื้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ เราพยายามเล่นอันนั้นอะให้มันจนหมดแรงนั่นเองนะครับแต่ว่าการที่เราไม่ใส่น้ำหนักเลยอะเรา bodyweight มันก็ได้แต่ว่าการที่เราใส่น้ำหนักเข้าไปมันเพื่อการเพิ่ม load เพิ่มน้ำหนักทำให้กล้ามเนื้อเราแบบ ใช้งานมากขึ้นนะครับมันก็น่าจะโตมากขึ้นนะผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับก็คือเล่นแล้วก็พักแล้วก็กินให้ถึงผมว่ามันก็น่าจะแบบเป็นการสร้างกล้ามเนื้อที่ดีได้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาให้ดูแล้วกันว่าผมเล่นอะไรบ้างแต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะผมไม่ใช่แบบ expert หรือ professional นะครับอันนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ผมทำมา หลังจาก30วันแรกนะครับจนไปถึง90วันจนจบโปรแกรมที่ผมเข้าโปรแกรม Project Lean นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็อันนี้จะต้องมีอุปกรณ์นิดนึงนะครับก็คือมีบาร์โหนนะซึ่งมันก็จะแตกต่างกันออกไปสมมติถ้าใครไม่มีก็ไป โหนที่เขาเรียกไปที่ยิมก็ได้นะแต่ว่าถ้าใครมีก็เล่นที่บ้านได้แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจลองปรึกษาเทรนเนอร์ดูนะครับสมมติว่าถ้าเราจะเล่นหลังที่บ้านเล่นท่าอะไรได้บ้างแล้วก็การ
Pull up.
ผมโหนไม่ไหวด้วยน้ำหนักตัวเองซึ่งจริงๆเอาไหวได้แต่ว่าได้ครั้งค่อนข้างน้อยมากเลยนะครับผมก็เลยมีแบบยางอย่างเงี้ยยาวๆนะครับมาช่วยก็คือคล้องเข้าไปฟึบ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  คล้องเข้าไปใช่ไหมครับแล้วก็เอาเข่ารองตรงยางแล้วก็ดึงขึ้นเขาก็จะทำให้เราดึงง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็ก่อนทำผมจะใส่สนับเข่านิดนึงเพราะว่าไอ้ยางเนี่ยมันถูกับเข่าแล้วมันเจ็บนั่นเองนะฮะ ฟึบ ปาบ แล้วก็เอาเข่าข้างหนึ่ง ใส่เข้าไปใช่ป่ะครับแล้วก็ขาข้างหนึ่งก็วางซ้อนขึ้นมาบนข้อเท้าแล้วเราก็ ทำนั่นเองนะครับปึ๊บ ก็ ผมจะได้อยู่ประมาณ 15 ทีนะครับไอยางเส้นพวกนี้มันก็จะมีแบบเส้นใหญ่เส้นเล็กนะก็ลองไปดูนะถ้ายิ่งใหญ่ยิ่งแบบ ดึงยากๆอ่ะมันก็จะทำให้เราดึงขึ้นง่ายแต่ถ้ายางเส้นเล็กๆบางๆมันก็เขาเรียกว่าอะไร มันก็จะใช้แรงเยอะกว่านี้นั่นเองนะครับก็ช่วงนี้น้ำหนักตัวก็ยังเยอะอยู่ดึงค่อนข้างยากถ้าผอมลงก็น่าจะดึงได้ง่ายขึ้นนะหรือว่าแบบแข็งแรงขึ้นก็จะน่าจะดึงได้ง่ายขึ้นกว่านี้นั่นเองนะครับ ท่าต่อมานะครับใช้ kettlebell 2 โลเท่านั้นหนักมากแล้วจริงๆสำหรับผมนะไม่ได้โกหกใดๆนะแต่ว่าผมรู้สึกว่าใช้ kettlebell อ่ะมันหนักกว่าใช้ดัมเบล นะครับผมจะจับให้มันอยู่มุมอย่างนี้ใช่ป่ะครับแล้วก็ทำทีละข้าง ก็ดันขึ้นไป ลงมา ลงมาลึกๆอย่างเงี้ยครับก็ดันขึ้นไป นี่ อันนี้ผมจะทำอยู่ประมาณ15 ครั้งนะครับ จะหายใจออกจังหวะที่ดันขึ้นไปนะครับ สมมุติว่าครบ15 ครั้งแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นเล่นไหล่นะครับแล้วเราก็จะใช้ kettlebell อันเดิมเนี่ยครับเล่นไหล่หน้าด้วยโดยการจับขึ้นมาแล้วก็ดึงขึ้นมา ให้เลยติ่งหูมานิดนึงแล้วก็ลงแต่ไม่ลงแบบลงสุดเลยนะครับผมจะลงแบบประมาณ45 องศาแล้วก็ขึ้นเลย เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับเล่นทีละข้างนะครับปกติบางคนเล่นไหล่อาจจะใช้ดัมเบลเล่นทีละ2ข้างก็ได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นเล่นไหล่ที่ผมเล่นอยู่นั่นเองนะครับ เมื่อกี้ก็เป็นท่าเล่นไหล่นะครับอันนั้นจะ ใส่น้ำหนักไม่เยอะมากเน้นแบบ mobility นะการ เคลื่อนแบบเคลื่อนข้อต่อของหัวไหล่ต่างๆนะครับแต่ว่าถ้าจะเล่นไหล่ให้มันแบบได้น้ำได้เนื้อมากขึ้นนะครับก็จะเป็นแบบ side lateral นั่นเองนะครับซึ่งผมก็จะมีดัมเบลคู่หนึ่งซึ่งน้ำหนักอยู่ที่8 โลกับ4 โลอยู่แล้วที่บ้านนั่นเองนะครับไอ้เครื่องเคเบิลข้างหลังเนี่ยคือแต่ก่อนหน้านี้ก็คือเล่นนะแต่ช่วงที่เข้าโปรแกรมก็คือแทบจะไม่ได้เล่นเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวมาทำให้ดู ฟึบอ่ะ นะครับก็ อันนี้ดัมเบลใช่ไหมแล้วเราก็ยกขึ้นมา ฮึบแล้วก็ลงไป ฮึบ อ่ะ ก็ประมาณนี้สมมุติว่าเล่นไอ้ลูก8โลอ่ะเล่นไปสัก10ทีสมมุติว่าจริงๆถ้าคุณเล่น8โลได้สัก15ทีอ่ะอันนี้ผมก็จะเล่นประมาณ10ทีนะแล้วหลังจากนั้นผมก็จะทอนน้ำหนักลงมาเหลือเล่นลูก4โลต่อฟึบ นี่อย่างเงี้ยฟึบ ก็จะประมาณนี้แต่ว่าสำหรับลูก4โลเนี่ยผมจะเล่นจนแบบ แขนล้าจนแบบมันไม่ขึ้นแล้วมันได้แค่อย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ถือว่าหมดเซตนั่นเองนะฮะก็จะเล่นอย่างเงี้ยทั้งหมด4เซตนั่นเองนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เป็นท่าเล่นไหล่ที่เล่นที่บ้านนั่นเองนะครับแต่จริงๆมันไม่ครบนะจริงๆมันต้องเล่นไหล่หลังด้วยนะแต่ว่าไหล่หลังผมก็จะไปเล่นที่ยิมนั่นเองนะครับก็จะเป็นเล่นท่าพวก ดึงเคเบิลเข้ามาหาลักษณะตรงนี้นะครับให้มันได้ไหล่ประมาณนี้หรือก็แบบ เครื่อง fly ที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็เวลาเราเล่นอะไรที่บ้านเราก็บอกเทรนเนอร์ว่าเราเล่นอะไรบ้างนะครับแล้วก็เทรนเนอร์ก็คงไปดูโปรแกรมแล้วก็เติมให้ ซึ่งต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนที่ผมไป train ทั้งหมดเนี่ย36 session ผมแทบจะเขาเรียกว่าอะไรแทบจะไม่ได้ดูเลยว่าเขาใช้น้ำหนักผมเท่าไหร่แบบใส่ load น้ำหนักเท่าไหร่บ้างยกกี่ครั้ง ผมแทบจะจำไม่ได้เลยนะผมแค่เอาตัวเองไปยิมแล้วเขาก็ใส่น้ำหนักแล้วก็ ยกไปยกไปแล้วเขาคงดูอาการผมว่าแบบมันไหวขนาดไหนเขาจะสมมติว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วเขาจะบอกพี่ยังไหวขออีก3ทีแล้วก็แบบ <laughs> อ๋อ3อะไรเงี้ยสมมุติว่าถ้ามันแบบดูแล้วแบบเราไม่ขึ้นหรือนู่นนั่นเนี่ยเขาก็จะแบบมีการปรับน้ำหนักลงให้หรือว่าอะไรที่เราแบบยกแล้วดูชิลดูเบาเกินไปเขาก็จะเติมน้ำหนักให้นะครับซึ่งส่วนตรงเนี้ยของการ ใส่น้ำหนักหรือจำนวนครั้งต่างๆเนี่ยผมแทบจะพูดตรงๆว่าไม่รู้เลยนะปล่อยเป็นหน้าที่ของเทรนเนอร์ไปเลยเพราะเสียเงินจ้างเขามาแล้วนั่นเองนะครับแต่ว่าหลักๆแต่ละท่าที่เล่นอ่ะวันหนึ่งที่เวลาไป train ที่ยิมนะเขาจะเล่นท่าไม่เยอะแต่จะเล่นอยู่ท่าหนึ่งจะประมาณ4เซตนะ4ชุดอะตึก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 พักตึกตึกตึกพักตึกตึกตึกพักตึกตึกตึกพักแล้วก็เปลี่ยนเครื่องนั่นเองนะครับแล้วก็จะดูเวลา แบบก็คอยจับเวลาว่าพักไม่เกินกี่นาทีเหมือนว่าเราไม่ได้แบบเล่นแล้วเราก็แบบโอ้นั่งชิลนั่งเมาไปเรื่อยๆนะก็คือเหมือนเล่นแล้วพอถึงเวลาเขาก็เล่นต่อเล่นต่อนั่นเองนะครับซึ่งมันก็ดีนะแบบไปแบบ เอาตัวไปอะใช้แรงอย่างเดียวแบบไม่ต้องคิดไม่ต้องสงสัยอะไรมากก็เขาบอกให้ทำท่าอะไรก็ทำเหมือนว่าเราตัดสินใจมา train ที่นี่แล้วก็แบบ ปล่อยตัวปล่อยใจไปเลยนะให้เขาจัดโปรแกรมไปเลยเหมือนเราเคย train มาหลายๆที่นั่นเองนะครับซึ่งก็ดีนะก็คือจากความรู้สึกอะ train ที่หนึ่ง body ก็จะออกมาเป็นแบบหนึ่ง train ที่หนึ่ง body ก็จะออกมาเป็นแบบหนึ่งก็ train ที่นี่ก็ เหมือนเราดูมาแล้วว่าคนที่เขาเหมือนที่เขาเอามาโชว์ใน Facebook นะก็คือ หุ่นก็จะออกมาทรงๆประมาณนี้ใกล้ๆกันเราก็รู้สึกว่า ถ้าเราอยากได้หุ่นประมาณนี้ train ที่นี่เขาก็คงมีแบบมีกระบวนการของเขามั้งที่จะทำให้เราได้หุ่นออกมาประมาณนั้นแต่ว่าหน้าที่ของเราก็คือไป train cardio กินให้ถึงพักผ่อนให้ได้แล้วก็ทำการบ้านที่เขาให้มาให้ครบนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวไปลุยกันต่อนะครับอีก60วัน เดี๋ยวมาดูกันว่าผลจะเป็นยังไงนะครับ
แล้วก็แจ้งตามตรงเลยคือพอเข้าช่วงเดือนที่2ไปเนี่ยเรามีการเวทมีการ cardio ค่อนข้างเยอะนะครับมันก็จะมีการแบบตึงตัวนู่นนั่นนี่นะแต่ว่าถ้าเป็นแต่ก่อนผมก็คงแบบไปนวดแผนไทยแบบคลายเส้นนู่นนั่นนี่บ่อยๆนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นมาหานักกายภาพแทนนะครับก็จะไปหานักกายภาพประมาณอาทิตย์เว้นอาทิตย์นู่นนั่นนี่นะครับเพื่อที่แบบทำการแบบใช้เครื่องมือแล้วก็มีท่า stretching ต่างๆช่วยทำให้เพิ่มความยืดหยุ่นนะนอกจากที่เราไป weight training แล้วก็ นักกายภาพก็มีแนะนำว่าให้เราแบบไปลองเล่นโยคะหรือพิลาทิสอะไรพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ ผมก็มีไปลงคอร์สพิลาทิสเพิ่มเติมด้วยนะก็จะเล่นอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับสัปดาห์ละ1ครั้งนะหลังจากช่วงที่ผ่าน30วันไปแล้วอันนี้ก็คือสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะฮะก็โดยปกติผมติดกินขนมกรุบกริบแบบ ตลอดเวลามากเลยนะฮะอันเนี้ยก็จะมีเป็นถั่วติดตัวนะครับก็จะเป็นถั่วอัลมอนด์ถั่ววอลนัทแมคคาเดเมียบราซิลนัทต่างๆนะครับก็คือจะมีติดตัวไว้นะครับก็คือจะกินในสารอาหารที่ผมควรจะได้ก็คือมันจะมี เนื้อสัตว์650ไม่ใช่สิ690กรัมต่อวันใช่ป่ะแบ่งเป็นมื้อละ230ข้าวเนี่ยมื้อละ150แล้วก็จะมีไขมันอีกซึ่งไขมันอ่ะผมจำไม่ได้ว่าผมต้องกินเท่าไหร่แต่ผมอ่ะพยายามหลีกเลี่ยงคือแทบจะตัดของทอดทิ้งเลยตลอด90วันเนี่ยผมกินแบบ กุ้งชุบแป้งทอดอะเทมปุระ น่าจะมื้อเดียวนะหลังจากนั้นอ่ะก็คือจริงๆแล้วร่างกายอ่ะมันจะต้องการไขมันอยู่ใช่ป่ะครับเราก็จะได้ไขมันดีจากพวกถั่วแทนนั่นเองนะครับซึ่งผมก็เลยไม่ได้นับว่าวันวันหนึ่งกินไขมันเท่าไหร่นั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาชีวิตทำให้แบบน้ำหนักตัวเยอะมากๆก็คือผมกินขนมเยอะมากกินไอติมเยอะมากก็ แก้ปัญหาโดยการกินน้ำปั่นเองนะครับซึ่งก็จะปั่นเองที่บ้านหลักๆก็คือจะเอา นมอัลมอนด์นะฮะ ใส่กับน้ำมะพร้าวซึ่งจะไม่ใส่เนื้อนะ แล้วก็เป็นน้ำมะพร้าวสดไม่ใช้น้ำมะพร้าวขวดนะครับใส่กับกล้วยหอมครึ่งลูกนะครับ แล้วก็เอาที่มันแบบช้ำๆหน่อยเพราะมันจะหวาน <laughs> นะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรหรอกถ้าตัดได้ก็ตัดนะแล้วก็ใส่อะโวคาโด ประมาณครึ่งลูกนะครับผมจะซื้ออะโวคาโดที่แบบปอกเสร็จแล้วจากแมคโครนะครับมาใส่รวมกันปึ๊บปั่นทั้งหมดอันนี้ก็คือจะ แช่ในช่องฟรีซไว้ก่อนนะครับแล้วก็รอมันละลายนิดนึงแล้วก็มาใส่เทรวมกันแล้วก็ปั่นกินเป็นแบบเป็นสมูทตี้ จะกินวันละ 1 แก้วตอนก่อนไปฟิตเนสนั่นเองนะครับ วันไหนที่ไม่ไป ฟิตเนสวันที่ไม่ใช้แรงเยอะๆก็จะไม่กินนั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนแบบให้รางวัลตัวเองนิดนึงนะครับ แต่ว่าไอ้สูตรที่น้ำปั่นที่กินเนี่ยก็จะกินช่วงแค่เดือนที่2นะครับ ก็คือช่วง 31 ถึง 60 พอเข้าช่วงเดือนที่3เนี่ยก็จะตัดน้ำปั่นออกไปแล้วนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวผมมาพูดได้อีกทีนึงว่าช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ยผมตัดอะไรบ้างนะ เดี๋ยวมาพูดให้ฟังอีกทีนึง แล้วก็ สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในเดือนที่2ก็คือ ก็มีกิน Amino Energy นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันมีแบรนด์อะไรบ้าง แต่อันนี้คืออันที่ผมกิน ก็คือมันเหมือนบอกว่ากินเพื่อให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ให้พลังงาน แล้วก็มันเท่าที่อ่านมาก็คือมันมีส่วนผสมของคาเฟอีนทำให้ตื่นตัวนั่นเองนะครับ ผมรู้สึกได้ว่าผมมากินกาแฟ วันละ2แก้วอยู่แล้ว แต่ว่า พอมันออกกำลังกายแล้วก็ cardio เยอะๆ รู้สึกเพลีย รู้สึกง่วงนอนมาก แต่ว่าพอมากินพวก Amino Energy มันก็ดีขึ้นนะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามียี่ห้ออะไรบ้าง ก็อันนี้ก็ ซื้อตามที่เขาบอกมานะครับ แล้วก็ มี วิตามินนะฮะ มีวิตามินที่ให้กินเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้สปอนเซอร์ วิตามินเช่นกันนะครับ แต่ว่ามีกินเพิ่ม เดี๋ยวจะบอกให้ว่ามีกินอะไรบ้าง ก็ที่ผมกินนะ ก็คือจะมีพวกเป็นมัลติวิตามิน แล้วก็วิตามิน D3 นะ ที่มีกินเพิ่ม มีกินแคลเซียมเพิ่มนะครับ แล้วที่เทรนเนอร์แนะนำให้กินก็จะมีL-arginine กับ L-arnitine นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าช่วยลดการอ่อนล้าของกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็ช่วยเสริมสร้าง growth hormone นะครับ แล้วก็ มีกินแมกนีเซียม zinc แล้วก็วิตามิน B6 นะครับ แมกนีเซียมเนี่ยนะ มันจะช่วยให้การทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อทำงานอย่างปกตินะครับ ตัวสังกะสีนะจะช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับ แล้วก็วิตามิน B6 นะ ช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานจากเมตาบอลิซึมตามปกตินั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือวิตามินที่กินเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ช่วงเดือนที่2เป็นต้นไปจนถึง เดือนที่3นั่นแหละ จนจบโปรแกรมนั่นเองนะฮะ ก็นอกจากการบ้านที่มีเพิ่มขึ้นนะครับ การกินที่มีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย มีการกินอาหารเสริม มีวิตามินต่างๆที่มีเพิ่มเข้ามานิดหน่อยนะครับ เราก็ยังไปยิมมีเทรนเนอร์ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ แล้วก็มีการ cardio อยู่ 450 นาทีต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่า 60 วันรูปร่างมีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณไหนนะครับ อันนี้ครบ 60 วันแล้วนะครับ นี่ ก็ สภาพก็ยัง มี แฟตตรงบริเวณ ตรงนี้พอสมควรนะครับ เดี๋ยวต้องเอาลงอีกให้พยายามให้ มันลีนลงนะครับ
ก็ผ่านไปแล้วนะครับ 60 วันนะเหลืออีก 30 วัน ที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยก็คือวัน ที่ 9 มีนานะเป็นวันอาทิตย์ก็คือจะครบ 90 วันพอดี แล้วก็วันนั้นจะเป็นวันที่ผมจะไปถ่ายรูปที่สตูดิโอก็คือแบบจ่ายเงินเพิ่มนะครับ ก็คือจะเช่าสตูดิโอแล้วก็มีช่างภาพมาถ่ายรูปเก็บรูปไว้เป็นที่ระลึกนั่นเองนะครับ ก็คือไหนๆก็ปั้นหุ่นมาขนาดนี้นะ ถ่ายเก็บไว้ซะหน่อยในอายุ 40 นั่นเองนะครับ ซึ่งครั้งสุดท้ายที่ผมจะ train ครั้งที่ 36 กับเทรนเนอร์ก็คือ 4 วันก่อนที่ไปสตูดิโอนั่นเองนะครับ ก็พอจากวันที่ 60 ข้ามมาเป็น 61 เนี่ยก็คือเริ่มเดือนที่ 3 แล้ว เราก็จะมีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับ ตอนนี้อาหารเนี่ยผมจะเริ่มทำอาหารเองทานที่บ้านแล้วนะครับ ก็จะมี ทานไก่ต้ม แล้วก็มีทานเนื้อ ทานแซลมอน ทานกุ้งต้ม แล้วก็ผักก็จะสั่งเป็นพวกสลัด กินน้ำสลัดที่เป็นครีมๆน้อยๆ แล้วก็กินพวกแอสพารากัสเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็ยังมีรับประทานไข่ต้มอยู่เป็นประจำ หรืออาจจะสลับกับไข่เจียวบ้าง แต่ใส่น้ำมันแบบน้อยๆ แบบน้อยมากๆเลยนะครับ แล้วก็ ช่วงเดือนสุดท้ายเนี่ย ไอ้ ขนมที่ผมเอาไว้กิน แทนขนมขบเคี้ยวของผม เช่นถั่วพวกนี้ก็จะตัดนะฮะ แล้วก็น้ำปั่น ที่อะโวคาโด กล้วย น้ำมะพร้าว นมอัลมอนด์ เดือนสุดท้ายตัดนะฮะ แล้วก็การ cardio เนี่ยเพิ่ม เดือนสุดท้ายแล้ว ก็อัดให้สุดนะฮะ ก็คือเช้า 50-60 นาที กับเย็น 50-60 นาทีนะครับ ซึ่งวิธีการ cardio ก็เหมือนเดิมก็คือ warm ก่อน แล้วก็วิ่งเร็ว แล้วก็เดินชัน แล้วก็ cool down นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่าก่อนที่เราจะเริ่ม cardio อย่าลืม stretching นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็อย่าลืม stretching ด้วยนะครับ เป็น dynamic stretching ตอนเริ่ม แล้วก็ static stretching ตอนเสร็จแล้วนะครับ ก็ลองไปหาดูว่าทำกันยังไงนั่นเองนะครับ เหนื่อยมาก cardio เหนื่อยมาก มากๆจริงๆ เพราะว่าช่วงเดือนสุดท้ายแทบจะ ไม่มีวันพักเนาะ เพราะก่อนหน้านี้คือ 450 นาทีต่ออาทิตย์ ก็ถ้าพูดง่ายๆก็คือ เขาเรียกว่าอะไร
มันยังพักได้วัน2วันต่ออาทิตย์เนาะแต่ช่วงโค้งสุดท้ายอันเนี้ยก็คือเดือนสุดท้ายเนี่ยแทบจะไม่ได้มีวันพักไม่ใช่แทบไม่มีวันพักในการ cardio คือ cardio ทุกวัน แล้วก็ train 3วันต่อสัปดาห์แล้วก็กลับมาที่บ้านก็มีวิดพื้น sit up เล่นไหล่แล้วก็พูอัพที่เป็นการบ้านเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็ยังทำเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคุมอาหารตัดของกินบางอย่างทิ้งแล้วก็ cardio หนักหน่วงขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อที่จะมีหุ่นที่ดีที่สุดให้ทันก่อน 90 วันนั่นเองที่เราจะไปถ่ายรูปกันนะครับ
ก็อันนี้นะครับครบ 80 วันแล้วนะครับก็สังเกตก็จะ ลีนขึ้นนะครับ ก็ตรงซิกแพคก็ ขึ้นชัดขึ้นนะครับแต่ว่าเวลามันขึ้นเป็นลูกเนี่ยก็แล้วแต่เจเนติกของแต่ละคนนั่นเองนะครับ
ก็ train วนไปครับแล้วก็กินให้ถึง cardio ให้ถึงนอนให้พอนะครับก็ทำอย่างเงี้ยวนไปนะฮะจนวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ session ที่36นั่นเองนะครับเป็นวันสุดท้ายแล้วที่มา train นะฮะเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับเทรนเนอร์สักนิดนึงนะฮะ รูปซ้ายนี่ก็คือวันที่1นะครับก็คือวันที่เราเริ่ม train นะครับจนถึงวันที่86นะครับตอนนี้ train ครบแล้ว36ครั้งนั่นเองนะครับเหลืออีก4วันเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปที่สตูดิโอกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาเบื้องหลังมาให้ดูนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับกับลุงม้าหาเรื่องสวัสดีครับ